สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับผม เดี๋ยวเรามากินทุเรียนนะวันนี้ก็มี2ลูกแหละนะครับวันนี้มี2ลูกแหละแล้วก็
โชว์ด้วย
มีลูกนี้มาด้วยนะ แบบคละโหแบบพรีเมียมเลยจากสวนคาถา แต่ก็ เดี๋ยวรอนะ เมื่อกี้เราไลฟ์สดไปเรื่อง ลงต้นทุเรียนให้กับ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีขอนแก่นนะครับ ก็เพิ่งจะเสร็จงานกันเลยนะผมบอกแล้วลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เนี่ยเราทำงานทั้งวันทั้งคืนน่ะ นะครับทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ ก็ ในค่ำคืนนี้นะครับ
โอ้เยี่ยมเลย
เบื้องต้นก่อนนะเราอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัด
ฟันล่างเขา
จันทบุรีครับผม record วันนิดหนึ่ง วันที่7เดือน7 2 ทุ่ม 30 นาที 23 วินาทีครับผม
ตามมาร้อย
ตรงนี้ครับ ก็ที่กินได้แน่ๆคือหมอนทองตรงนี้ครับมาจากคุณตรีชาวัฒน์นะครับ
รีวิวเสร็จก่อนนะ
แล้วก็อีลีบที่เรียกว่าอร่อยมากๆ
ได้กำลังใจ
เป็นวันนี้เดี๋ยวผมจะเน้นอีลีบให้ทุกท่านดูนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะเน้นอีลีบให้ท่านดู แล้วก็ ลาลาเบลวิ่งมาละ
อันนี้ของคุณตาทำฟันให้หลุดอันนี้ของคุณยาย ของแม่หนูอะ
ยกนิ้วยัง
เดี๋ยวแม่ให้รีวิวเสร็จก่อน
ค่าถอนฟันอันไหน
โชว์ฟัน
ค่าถอนฟันนะฟันหลุดนะถอนฟันเองได้นะ มา
โชว์ฟันโชว์ฟัน
โชว์ฟันยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยเลย ฟันหลุดเรียบร้อยนะครับฟันน้ำนมหลุดนะครับ ก็ คืนนี้นะครับมีทุเรียนจากสวนคาถาด้วยนะ มีพันธุ์ พิเศษเจริญ
อันนี้เดี๋ยวฟันก็งอก
เลยนะ
เจริญรับแรง
เจริญลับแลนี่นะครับ พันธุ์นี้มาจากสวนคาถาชื่อ ของเขาชื่อว่าเจริญพันธุ์เจริญลับแล พันธุ์ เจริญลับแลจากสวนคาถาอุตรดิตถ์ ให้ดูก่อนให้ดูก่อนแต่ไม่ใช่ค่ำคืนนี้ที่จะให้ดูนะโหหนามงหนามคมเหมือนกันนะเนี่ย ดูนะครับ เนี่ยหนามยังแข็งอยู่เลยนะเห็นไหม ยังแข็งอยู่เลยนะไม่สุกนะครับเดี๋ยวผมหยิกให้ดูก็ได้ เป็นทุเรียนหวายเล็ก
ยังเป๊กอยู่
เป็นทุเรียนหวายเล็กเพราะฉะนั้น
สุกช้า
สุกเร็วดิ มันก็สุกเร็วนิดนึงนะครับ
ทีนี้ก็คงจะตก
พรุ่งนี้น่าจะได้เพราะว่าเขาหวายเล็กสังเกตนะครับทุเรียนจะม
เขาเรียีกหวาย
หวายใหญ่
งวง
ขั้วใหญ่หวายใหญ่แล้วก็หวายเล็กขั้วเล็กกันนะเนี่ยประเภทเนี้ยไอ้หวายเล็กเนี่ย สุกไว ไอ้พวกเนี้ยหวายเล็กๆเนี้ยสุกไวนะครับผมว่า
คั่วหวาย ไส้มันก็จะเล็ก
ขั้วหวายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ไม่พรุ่งนี้ก็มาลือจะเอาแล้วนะครับ
ใช้ได้
มาจากสวนคาถานะครับแต่ให้ดูเฉยๆ กินไม่ได้
ลองไหมถามได้เปล่า
นี่ครับสวยๆเจริญลับแล จากสวนคาถาแข่งโป๊กแข่งโป๊กเลยลุงหมูคอยเพื่อนสมาชิกดูไม้ดีกว่าเราต้องเป็นแบบ professional เนี่ยนะ โบโบอยู่เลยอ่ะ
เป๊กเป๊ก
ยัง มันต้องอย่างนี้ครับ
ปุกปุกปุก
ได้แค่2ลูกแหละคืนนี้เอาเลยครับเราจะแกะหมอนทองเลย หมอนทองหมอนทองหมอนทองผมบอกเลยนะ
หมอนทองครับ
หมอนทองนะครับเรียกว่า
จากคุณ
คุณติชาวัฒน์
ติชวัฒน์
บอกว่าลูกนี้ อร่อยโคตร อีกแล้วนะครับท่าน
บอกว่าเอามาให้พี่เหมียวกินลองกินดูเนื้ออร่อยกว่ารอบที่แล้ว
รู้ว่าเนื้ออร่อยกว่ารอบที่แล้วนะ
รอบที่แล้วก็อร่อยแล้วนะ
รอบที่แล้วก็อร่อยแล้วนะเดี๋ยวบอกว่าเป็นหมอนทองที่เนื้ออร่อยกว่าที่ส่งมาให้เรากินรอบที่แล้วเอาละเดี๋ยวค่ำคืนนี้ ก็เปิดให้ดูกันเลยนะครับหมอนทองต้องพิเศษนิดนึงนะเป็นหมอนทองที่จะต้องอร่อย จะต้องอร่อยกว่ารอบที่แล้วด้วยนะ เป็นหมอนทองที่มีข้อกำหนดนิดนึงนะ อ่ะดูนี่หมอนทองนะครับก็ยังได้กินอยู่นะ เป็นไงครับลุงหมู
เนื้อสุกครับ
เนื้อสุกแล้ว มา
เนื้อสุกแล้วครับ
ใครชอบกินหมอนทองผมพูดได้เลยนะครับว่าในประเทศนี้เยอะนะครับผมคนหนึ่งก็หมอนทองก็ทรงโปรดปานมากเรียกว่า อร่อยอะนะหมอนทองขอให้กินเปอร์เซ็นต์ถึงเถอะ
นี่ครับเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยอร่อยทุกลูกครับแบบนี้
ดูเปอร์เซ็นต์นี่โอ้โหดูสี
เหลืองอลามเนี่ยมันต้องกลัวครับ
ดูสีโอ้โหเนี่ย
อร่อยมาก
หมอนทองเปอร์เซ็นต์ถึงอย่างเงี้ยนะครับ
แกะผู้ใหม่เลย
ถึงอย่างเงี้ยนะโคตรอร่อยเลยเนี่ยสีของเขาอย่างนี้เองนะ
แต่สีเนี่ยสีเข้มสุดแล้วครับ
นี่หมอนทอง
ไปสั่งเลย
แล้วแก่จัดแล้วฮะ
ที่เพจ ทุเรียนอร่อย
อะไรนะที่เพจทุเรียนอร่อย
เปลือกบาง
บายหนุ่มข้างสวนเพจของเขาชื่อทุเรียนอร่อย
ข้างสวน
ทุเรียนอร่อยบายหนุ่ม ข้างสวนนะครับเอ๊ะผมเห็นคอมเมนต์ใครเลยพี่สุวรรณสวัสดีครับเห็นคอมเมนต์คนแรกเลยเนี่ย น่ะผ่านมาแล้วนะครับหมอนทองวันนี้เราจะกินหมอนทองแหละ ทุเรียนสายพันธุ์ใหม่ๆ พอดีไลน์ไปสั่งต้นทุเรียนกลัวหมดโปรไม่มีคนตอบ คุณปาร์คบอกมาแอด ถามทีมแอดมินหน่อยแล้วตอบไลน์กันหน่อยนะวันนี้โปรวันสุดท้าย
น่าจะแออัดอะน่าจะ
ผมบอกเลย
traffic กันอยู่
traffic ใช่ไหมเขาบอกว่านี้น่าจะ traffic นะคุณปาร์ค คือน่าจะแน่นนะโปรวันสุดท้ายเนี่ยตอบช้าหน่อยนะ ผมพูดนะเพื่อนสำหรับ100 กว่าท่านวันนี้เรามีโปร7 เดือน 7วันสุดท้าย สั่งต้นคู่ต้นพันนะไม่ใช่ลูกนะสั่งต้นคู่ซื้อ2ต้นซื้อ4ต้นซื้อ6ต้น8ต้น10ต้น ฟรีค่าส่งครับ วันสุดท้ายด้วยดูไลน์แล้วคุณ add LINE สั่งซื้อได้เลยนะแต่ถ้าคุณอย่าไปเผลอซื้อ3ต้นนะโดนค่าส่งนะ <laughs> โปรวันสุดท้ายเป็นโปรเรียกว่า จัดไปเลยนะครับโปร แมกนัม777.7ครับผม หมอนทองครับสวยจริงๆหมอนทองสวยจริงอ่ะมาอีลีบแล้วครับหมูแหมไม่รอเลย ไม่รอเลยโอ้ยเรียวแบบสี
เห็นไหมรีบสีเจ็บไหมครับ
โอ้โหสีแบบ
รสชาติเป็นไง
หวานเนี่ยมันแก่จัดอะ
จ้ะ สมที่เขาเคลมไว้ไหม
อืม
นนผ่านไปมองนะ
ป้าตุ้ยบอกว่าไงครับอร่อยมาก
หวาน
หวานหมอนทองใช่ไหม
แต่เต็มที่หมอนทอง
แกเต็มที่
อร่อยอร่อย เต็มที่
นี่รีบกว่าเต็มที่ครับเห็นไหม
อร่อยเต็มที่และกินเต็มที่
อีลีบก็มาเต็มที่นะ
อืม
โอ้โหดูอีลีบดิสี
ไม่คืนหรอกอ่ะ
ใครอยากปลูกอีลีบนะครับผมบอกได้เลยว่าคุณสั่งต้นพันธุ์กับเราได้เลย
ถูกใจดี
เรามีต้นพันธุ์นะถ้าคุณอยากได้ทุเรียนที่ตรงตามสายพันธุ์
ต้องมีอ่ะมันต้องมีติดสวน
ถ้าคุณอยากได้ทุเรียนที่ตรงตามสายพันธุ์
อร่อยครับอีรีบเนี่ย
เนื้อ
วันจะมีบอกว่าทองลาบูกี่ปีขยายยอดพันธุ์ได้ครับสนใจครับ FC ลุงหมูคุณคิม
ไก่ฉีกไก่ฉีก
ทองลาบูตอนนี้เดี๋ยวต้องรอรอบเก็บตกของเพื่อนสมาชิกที่ ผมต้องรอเช็คก่อนเนาะ
ขอเวลา2 วัน
ขอเวลา2 วันแล้วก็ คุณถ้าคุณยังมีเวลาได้คุณรอสัก3 เดือนสำหรับรอบ3ถ้าใครสนใจทองลาบูนะครับประมาณ 3-4 เดือนผมบอกงี้
เมื่อคืน
สำหรับการขยายพันธุ์
อืม
รอบ3ของประเทศ
เมื่อคืนนี้อร่อยกว่า
นะครับ
เนื้อไก่ฉีกนี่อร่อยมาก
ผมอยากกินแล้วเนี่ยหมอนทองเนี่ยยังไงเนี่ยลุงผมว่าไงบ้าง
อืมอร่อย โอ้
หมอนทองอร่อย
อร่อยไก่ฉีก
มันหอมมันหวานมันนุ่มมันกรอบมันนิ่มนะ
เอาแล้วไงผมไม่ได้แล้วผมจะเป็นคนเดียวที่ยังไม่ได้กินนะเนี่ยบนโต๊ะนี้นะครับ
อืม
ตามไปสั่งเลยทุเรียนอร่อย
อีกครั้งหนึ่งจาก
หนุ่มข้างสวนเนี่ย
ทุเรียนเพจทุเรียนอร่อยบายหนุ่มข้างสวนใช่ไหม
อืม
อืมอร่อยมาก
โอ้โหดูหมอนดิ
โอ้ยหมอน
ดูความเป็นไก่ฉีก
เปลือกมัง
กบพิกุลก้นไม่เกิน1 ปี300ครับคุณชาติ300 บาท มีใครถามอีกได้ไหมเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อน
แกะอีก
ประตูอะไรนะครับผมกิน
หมอนอร่อยครับทานยิ่งทานยิ่งเพลินยิ่งอร่อยมากๆ
ลุงแกะอีกลุงแกะอีก
โคตรอร่อยเลยหมอนลูกเนี้ย
อร่อยอร่อย
คุณตีชวัฒน์หมอนทองลูกนี้อร่อยมาก
ขอบคุณที่ส่งของอร่อยมาให้
ผมบอกเลยว่า
อันนี้แถมมาเนี่ยเขาบอกว่าใช่
แถม เอามาให้นะ
อืม
ให้กินให้กินคุณตีชวัฒน์บอกให้กินนะครับไม่ได้เก็บตังค์นะ
อืม
บอกว่าลูกนี้อร่อย
อร่อยมาก
สำหรับประตูนี้ถ้าเมื่อวานยิ่งสุดยอดกว่านี้อ่ะ
สำหรับว่าตุ้ยนี่ถ้าเมื่อวานสุดยอดวันนี้นะครับเพราะว่าตุ้ยชอบกินหามนะ
ใช่ใส่หาม
ระยะนี้สุกพอดีสุกนี่
อร่อยสุกขนาดนี้กำลังดี
นี่คือระยะคนที่กิน
ก็ธรรมดานี่ขนาดนี้ก็ไม่กินแล้วแต่นี้ของมันอร่อยอ่ะ มันจำเป็นจริงๆเลยจะต้องกิน โอ้โหไม่กินไม่ได้เสียดายแย่เลย
อร่อยมาก
อุ้ยเป็นหมอนทองที่อร่อยจริงอะ หมอนทองเนี่ยถ้าคุณกินอร่อยนะ
อืม
ก็แบบสุดๆเลยนะ
นี่ครับเนื้อมันคุณเนื้อเคยฉีกอร่อยมากแล้วเนี่ย
อืม
เพราะเนี่ยมันสุกนะมันไม่ได้งอมนะฮะสุก
ไม่งอม
มันกรอบนุ่มนิ่ม หอมหวานเหนียวโอ้สารพัด
สุกกำลังดีของเขาแค่เลยสายหาม
อืม
แต่ไม่เลยการสุกมันพอดีใช่
สุกกำลังดีแต่เลยสายหาม ไม่ต้องพูดมากครับผมขออีกสักภูแล้วกันนะ
อร่อยอร่อย เพราะว่าผิวเนียนนุ่มไอ้ตรงเนี้ยผิวเนียนเนียนนี่เขาจะกรอบ
ผม
ช่วงในนี่เขาจะนุ่มเหนียว ใหญ่
อืม
อร่อยอร่อยหากินยาก
เป็นหมอนทองที่เรียกว่า
อืม
สัมผัสได้ยากหากินได้ยากเพราะว่าเป็นหมอนทองที่
หวาน จับเลย มันหวานเข้มๆเนาะ เออมันไม่หวานแหลม
หวานเค็มไม่ติดเปรี้ยวไม่อะไรเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ต่ำอ่ะ
มันได้หวานเบาๆอืม
หวานเข้มๆเปอร์เซ็นต์แบบ
ก็ได้
นี่เลยเปอร์เซ็นต์อตกเลยผมบอกได้เลย
อืม
นี่คือทุเรียนหมอนทองเปอร์เซ็นต์อตกที่เราเคยสั่งกินเลย
อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อยอันนี้อร่อยจริงๆ
ถ้าคนเป็นเพื่อนสมาชิกเรามากพอนะ เราเคยกินทุเรียน
ใช่กินหมดเนี่ยรสเนี้ย
นิดอตก เราเคยกินทุเรียนนิดอตกเท่าไหร่นะ หลายบาทนะ เป็นทุเรียนที่คนรู้จักเยอะ
ช่วงที่ยังไม่มีดราม่าช่วงที่ยัง
ช่วงนี้ยังไม่มีดราม่านะแต่นี่คือสเปคอตกเลยผมบอกเลยลูกนี้สเปคอตกเลย บอกได้เลยสเปคอตกพูดแค่นี้ดีกว่านะครับ เต็มปากเต็มคำแต่ยังไม่เจอเม็ดเลยอ่ะ
แรงอะ
อืมอร่อย แมลงเข้า
ยังไม่เจอเม็ดอีกแล้วอ่ะ ลูกนี้สงสัยจะไม่มีเม็ด เอ้ยมีเม็ดอยู่ตรงนี้
นิดนึง
มีนิดนึง
อ่ะแกะ อีก
สามภูแล้วนะ
ไอ้สองลูกก็หมดอย่างเงี้ย
อืม
อืมอร่อย
เม็ดหมอนทองกินทั้งเม็ดกินทั้งลูกได้แค่นี้เม็ด โคตรคุ้มอ่ะคุณจะกินทุเรียนอะไรที่โคตรคุ้มไปความเนื้อเยอะๆเข้มๆแต่ผมบอกเลยนะ
โอ้ย ไปแห้ง
ถ้าคุณจะ กินทุเรียนที่เรียกว่าเปอร์เซ็นต์ถึงเนี่ย คุณต้องเจอแหล่งที่ถูกต้องอย่างเช่นทุเรียน อร่อยบายหนุ่มข้างสวนอย่างเงี้ยที่เขาแบบเฟ้นเนาะแต่ถ้าคุณปลูกเองน่ะ คุณก็แขวนไปเลยแขวนไปแขวนจนสุกอย่างเงี้ยแล้วเรากินแบบเนี้ยนะครับอร่อย เดี๋ยวนะ
ของอร่อยจริงค่ะ
คุณซันบอกว่าผมสั่งจากที่นี่มากกว่า20สายพันธุ์เล่าทุกต้นครับเลี้ยงมาทนมากจะสั่งอีกแต่ไม่มีที่ปลูกแล้ว
คู่
ปลูกคู่เลย ขุดปลูกใหม่แล้วคุณซันเดี๋ยว <laughs> ขุดปลูกใหม่
เราเล่นเราเล่น
พูดเล่นนะ ก็รอครับรอได้ผลผลิตนะครับรอได้ผลผลิตแล้วก็เอาผลผลิตเนี่ยไป สร้างรายได้นะครับแล้วก็ไปขยายกิจการเพิ่มปลูกเพิ่มผมรอนะครับผมรอวันนั้นนะที่คุณซันจะเอาลูกฟรีๆมาให้เรากินบ้างนะครับ <laughs> ไม่ใช่
เนี่ย คนดูแลเป็นคนดูแลเป็นปลูกเป็นอ่ะมันจะรอดหมด
แอดมินบอกว่าถ้าคนดูแลเป็นปลูกเป็นก็จะรอดนะครับที่รักเขาบอกไว้ครับ
แอดมินอีกแก
<laughs> ที่รักเขาบอกไว้นะ นี่นะหมอนทองที่ อร่อยเลิศเลยพูดได้เลยอร่อยเลิศ เกรดอตกผมพูดได้แค่นี้
ขอบคุณที่ส่งของอร่อยมาให้ทาน
เต็มปากเต็มคำจริงๆอ่ะ
อาบน้ำแปรงฟันนอนได้เลย
หมอนทอง
ไม่ต้องกินข้าว
หมูว่าไงครับอีกครั้งนึง
โอ้มันจะบรรยายไงครับ
เขาอวดของเขาไว้
อืม
รสชาตินี้แล้ว สู่ระยะนี้มันอร่อยมากครับ มันยังไม่งอม
สุดยอด
เกินหามนิดนึงแต่ก็ยังมีความกรุบหน่อยๆแล้วมันเนื้อมันโอ้หวานหอมนุ่มอร่อยจริงๆเขาตัด
เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ดีเนาะ
อืมเต็มก็เต็มที่
ได้เปอร์เซ็นต์ด้วยครับ เปอร์เซ็นต์เขาเต็มที่เลยครับ อันนี้เปอร์เซ็นต์นี่เขาเรียกเปอร์เซ็นต์100 วันเต็ม
100 วันเต็ม
100 วัน 120
100 วันเต็ม 120มันหล่นไงนี่ก็ตีไป100 วันเหลือ 20เหลือ20
100 วัน
วันจะร่วง
มันกำลังดี
คุณภูมิบอกว่าลุงหมูชอบหมอนทอง
ใช่ ทานทีไรก็ฟินทุกทีอะหมอน
แต่กินให้ถูกระยะนะ
กินได้ถูกแต่อย่าไปกินเปอร์เซ็นต์ต่ำมานี่นะมันจะออกเปรี้ยวๆไม่อร่อย และเนื้อจะสุกๆมันจะไม่ อร่อยไม่จะไม่แข็งเหนียวอย่างเงี้ย
ไม่มีแป้ง
หวาน แต่ติดรสเปรี้ยวหน่อยๆแล้วมันเนื้อมันจะ เนื้อมันจะร่วนๆเละๆมันจะไม่ใช่ลูกนี้อันนี้
อ่ะ แต่ มันไม่ใช่ลูกนี้นะอันนั้นเราเอ่ยที่ผ่านๆอ่
ไม่ใช่ลูกนี้นะลูกนี้
ถ้าอยากกินหมอนอร่อยก็ไปที่ร้านนี่ไง
า
อยากกินหมอนเป็นที่นี่นะ
ใช่
<coughs> เพื่อนสมาชิกบอกว่าคุณวสันต์บอกว่าอินหนักกับหมอนทองอะไรอร่อยกว่ากันโอ้โหตอบยากนะ
คนละอย่าง
อื
มัน
หนักเนื้อเยอะลูก
ตอบ
ม
ใหญ่
ยาก
อีหนักมัน
มันแล้วแต่คนชอบดินะ
อีหนักมันได้เนื้อแยะเนื้อหยาบหน่อยแต่เนื้อแยะ
ใช่ มันไม่ละเอียดเหมือนหมอนหน่อย
ไม่รีบดีเนื้อจะไม่ละเอียดเหมือนหมอน
เข้าไปอีกสายหนึ่งเนี้ยเออเข้าไปอีกสายเนี้ย
เขาไปอีกสายหนึ่ง <coughs> แต่หวานเข้มข้นใช้ได้ ดีมาก
มันจะออกล่าได้ราคา
แล้วก็จะสุกที่หลังเขาแก่ที่หลังเขา
มันคนละแบบนะ คุณอย่าเทียบความรสชาติว่าอร่อยไม่อร่อยดูที่รสนิยมเลยผมบอกเลยตัดเปอร์เซ็นต์ถึงนะ
ได้ลูก ใหญ่อ่ะอีหนัก
ตัดเปอร์เซ็นต์ถึงอร่อยทุกตัว
ลูก 7 โล8
เนื้อเยอะ
โลนะครับไม่ใช่ลูกเล็กๆไม่หนัก
ถ้าเจอลูกเล็กๆก็หางแล้วล่ะ
หางเลยถ้าลูกละ2
<laughs> หางนี่ก็ใหญ่แล้วนะ
โล 3 โลเนี่ยคือหางเขาแล้วฮะ
มา ไม่จะพูดพี่มาอีลีบมั่ง <laughs> ลูกนี้ครับคือพันธุ์ทุเรียนอีลีบที่เรียกว่าระยะนี่ผมเห็นแล้วขนลุกเลยนะ ผมเนี่ยต้องมาต้านทานความหวานฉ่ำของมันนะครับลุงหมูมาเลย ถ่ายรูปกันเขาจะถ่ายรูป
เมื่อวานรูปไม่แชร์
ถ่ายแล้วเอาเลยครับเรา จบที่อีลีบนะ
ปุ๊บเนื้อหล่น
จบที่อีลีบนะ
โดดละโดดละโดดไปเลยดูแห้งรีบจริงๆอ่ะเม็ดน้อยจริง
นี่นะครับอีลีบ โอ้ดูสีดูสี
สีมันนะฮะเนี่ยแห้ง
แห้ง
นี่สุกต้องเมื่อวานนะวันนี้สุกมากเมื่อวานเนี่ยวันนี้สุกนิ่มนะแต่เนื้อยังแห้งมาก
คือเมื่อวานสุกแล้ววันนี้สุกเข้าไปอีก ใครอยากกินอีลีบ
นี่ครับดูซะว่า
โอ้โห
เราจะรีบสมจริงไหมเนี่ยดูเนื้อครับดูเม็ดครับนี่ดูเม็ดครับรีบไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วเนื้อครับเนี่ยเป็นก้อนเลย
เหลือเป็นก้อน หวานข้นมากลุงหมู
ฮะ ไม่ใช่ความมันความเหนียวเยอะมากเลยลูกเนี่ย
หวาน
มันเหนียว
มันหอมเหนียวครีม
หอมและหวานจัดหวานจัดด้วยฮะ
เส้นใยเบาๆหวานจัดหวานจัดเลยนะ
โอ้ รีบลูกนี้
หวานจัดเหนียวข้นๆ
รีบลูกนี้อร่อยมากครับ โอ้
เป็นเรื่องที่อร่อยมากอ่ะ
เรารีวิวรีบมาหลายลูกแล้วฮะยังไม่เจออร่อยเหมือนลูกนี้เลยฮะลูกนี้สุดๆเลย
เนื้อจริง
อืม เม็ดเลย
ไม่ว่าจะหมอนหรืออีลีบนี่โอ้โหสุดๆเลย
ได้ความเหนียวไงรีบเนี่ยเหนียวเข้มข้น
มันเหนียวเข้มข้น
เนื้อละเอียดมาก
ผมพอใจเวลาผมต้องกินอีกเม็ดหนึ่งแล้วเนี่ย
ครับ
ให้ดูเลย
ด้วยความมันความหวานความเหนียวนุ่มเลย
ผมบอกเลยนะว่าอีลีบเนี่ยเป็นสายพันธุ์หนึ่งที่คุณควรจะต้องปลูกไว้ในสวนนะครับ
โอ้ ย
ผมบอกงี้เลยนะ
เปอร์เซ็นต์มันถึงนี่มันอร่อยจริงๆครับมันหวานเจี๊ยบเลยครับหวานจัดเลย
หวานจริง
หวานมาก
หวาน หวานแบบหวานจริงจังเลยนะมันโตเลย นี่นะครับคุณแค่เห็นเนี่ยผมก็รู้แล้วว่าคุณรู้สึกได้ว่ามันหวาน อีลีบเป็นพันธุ์โบราณไหมครับ โบราณนะ
พันธุ์โบราณ
นานแล้วอ่ะ
พันธุ์พื้นเมืองเป็นพันธุ์ที่มีมาหลายสิบปีแล้วครับ พันธุ์นี้ก็ ตั้งลุงหมูว่า <coughs> จำความได้มีอยู่จังหวัดจันทร์อายุ10 กว่าขวบก็รู้จักอีลีบแล้วฮะ <coughs> อีลีบนี่ก็มีแล้วทีแล้วมันก็ ประมาณ สายพันธุ์นี้ก็อย่างน้อยๆต้อง60 ปีขึ้นไปฮะ
เพราะว่าลุงหมูก็เยอะ <laughs> มาลุงหมูไข่ไม่เรื่อง อร่อยอ่ะ
หมูไม่เอาแล้วนะหวานจัดด้วย
เดี๋ยวผมคิดเอง
เราต้อง
เดี๋ยวผมคิดเอง
กินเองนะ
เดี๋ยวต้องถ่ายให้เพื่อนสมาชิกดู
มันเข้มข้นมากไม่ใช่มันหวานจี๊ดจ๊าดหวานแหลมๆโอ้โหมันหวานมันอร่อยมาก หวานอร่อยครับ
อดใจไม่ไหวอ่ะผมต้องขอพายบิดพุงอ่ะ ผมไม่อยากจะพลาด ระยะความสุขของมันแบบนี้ไปเลยอ่ะแบบ มันเป็นระยะที่ perfect มากๆครับสำหรับอีลูกนี้
แม่รีบ ลูกนี้มัน ประทับใจสุดๆเลยครับ เนื้อก็ดีรสชาติก็แจ๋ว เปลือกก็บางผิวก็สวย
ลูกนี้สวยลูกนี้อร่อย
หกภูเต็มๆนี่ครับ
เดี๋ยวผมกินเอง โอ้โหดูดิ ฉีกเลยนะโอ้เดี๋ยวผมจัดเองครับโอ้โหดูดิ เดี๋ยววันนี้ผมกินแม็กกินหมอนทองแล้วก็กินอีลีบนะครับต้องบอกว่าหมอนทองนี่ก็น้ำหวานเจี๊ยบเลยนะลูกนี้นะหมอนทองนี่
มาเจอรีบเขาโอ้โหโดดไปอีกครับ
โอ้ย ต้องบอกว่าอีลีบลูกนี้นะ
โดดหัวหมอนเข้าไปอีกครับความหวาน
ไม่ได้ห่างกันรู้สึกว่าแบบนี่มันกระโดดข้ามไปเลยอ่ะ คือหมอนหวานแล้วอีลีบมันกระโดดหนีเลยอ่ะกระโดดแบบคุณรู้จักไหม
โดดหนีไปอีก
คุณกระโดดอ่ะกระโดดให้มันไปไกลจากหมอนอีกอ่ะโอ้โหมัน
นี่ครับเนื้อดูฮะเป็นก้อนเป็นก้อนกบนะ
ดูดิ
ภูมันอ้วนอยู่รีบเนี่ย
มา ดูดิเดี๋ยวผมจะกินเอง
เนื้อมันเข้มฮะเนื้อมันออกส้มเลยนะครับเนี่ยไม่ใช่เหลืองนะฮะอันนี้ออกส้มเลย
ออกส้มออกส้ม
เนื้อส้ม
ออกไปทางส้มแล้ว โอ้โห ผมบอก อีเลียเทียบกับทองลาบู โหทองลาบูเหนียวกว่าเยอะ
อย่าไปเทียบครับความเหนียวสู้ทองลาบูไม่ได้
เอาหมูถ้าพูดความเหนียวทองลาบูเหนียวกว่าเยอะครับ ผมบอกเลยทุกครั้งนะครับบอกในทุกไลฟ์นะ ความอร่อยมันมีของมันเองเราจะเปรียบเทียบมันได้แค่ลักษณะเช่น
ไม่แต่ลูกนี้มัน
หวานเข้มมัน
ลูกนี้มัน
เนียนอร่อย
ลูกนี้มันโดดมาก
เหนียวนะครับ
มันเข้มข้นจัดนะ
อีลีบลูกนี้อร่อยจริงอ่ะ
มูจะบรรยายไงเลยเนาะ
ส่วนเรื่องของความอร่อยอยู่ที่คุณได้กินลูกไหนด้วยนะ คุณได้กินถูกจังหวะไหม
ได้กินถูกปากหวะไหมได้ไปกินเต็มที่ไหม เปอร์เซ็นต์ drop แบบนี้มันก็ รีบเนี่ยทำเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงเนี่ย โอ้ทานเนี่ยก็ไม่อร่อยแล้วทานเนี่ยจะเฟี้ยงทิ้งเลยฮะ
ดูเม็ดเดียว
แต่ถ้าได้เปอร์เซ็นต์นี้แล้วก็โอ้ยทานยิ่งทานยิ่งอร่อย
เม็ดลีบมันจริงมีเม็ดลีบจริงๆนะ
ก็สมชื่อเขาก็
อีลีบเม็ดลีบนะบอกเลยคุณใครอยากกินทุเรียนเม็ดลีบเนี่ยอีลีบก็จัดได้เลย แล้วก็เนื้อมาก แล้วก็ผมจะจัดเองลุงไม่เอาแล้วครับ
ไม่เอาแล้ว
ดูดิโอ้โห
หวานเกิน หวานน้อยพันนี้ก็ยังกินอีกหน่อยแล้วมันหวานจัดเกิน ไม่ไหวแล้ว
อีลีบครับ
โดนหมอนเข้าไปก็จะแย่อยู่แล้ว2 เม็ดโดนรีบหนักเข้าไปอีก โอ้โหตั้งเนี้ย
ใครสนใจปลูกก็บอกได้
ส้มเห็นไหมเนี่ยฮะเนื้อส้มเลยไหมเนื้อสวยมาก
สวย หลงหลินต้นเท่าไหร่ครับ250 ถึง 300โดยประมาณครับผมพิชาญแล้วก็ นี่คืออีลีบถ้าใครสนใจปลูกก็
ปลูกได้เลยให้รีบ
ปลูกได้เลยนะผมมีต้นละ300 บาทแหละกำลังปลูกแข็งแกร่งอ่ะไม้เราแกร่งอยู่แล้วนะครับ
ปลูกได้เลยครับเนื้อเยอะ
เดี๋ยวทำใจกินก่อน ดูความเป็นครีมกินโชว์เลยครีมอย่างนี้ ขออภัยนะขออภัย แต่อยากให้ดูถึงความเป็นครีม โคตรอร่อยเลยอ่ะ ผมพูดจริงนะ ขอหยาบนิดนึงนะแม่งโคตรอร่อยเลยอ่ะ แม่งโคตรอร่อยเลยอ่ะจริงไอ้นี่ลูกเนี้ย โอ้โหมันสุดยอดจริงอ่ะ นะครับดูหมูสรุปนิดนึงครับผมในค่ำคืนนี้ละอ่ะ
ครับค่ำคืนนี้ที่เราติดตามชมนะครับคืนนี้เรามีแค่2 สายพันธุ์เนาะ หมอนก็เดิมๆนะ แล้วก็ <coughs> เอามารีวิวคือมันมาจากภาคใต้เนาะ
นี่บ้านเราครับบ้านเราอันนี้ลูกบ้านเรา
หมอนตัวนี้บ้านเราเนาะ แต่รีบนี่มา
บ้านเรา
บ้านเราทั้งนั้นเลยใช่ไหมโอเคไม่น่า ใต้ตื่นไม่แห้งเนื้อมาถึงสุดยอดขนาดนี้ อร่อยมากครับปลูกบ้านเราเนี่ยทั้งหมอนทั้งอีลีบเนี่ยปลูกได้เลยครับอีลีบนี่เป็นรสชาติที่ดุดันมาก ต้องระยะนี้นะต้องระยะแกะมาต้องเนื้อส้มนะครับจะแกะมาเนื้อเหลืองลานๆนะไม่ต้องกินครับกินมาไงก็ไม่อร่อยฮะ ต้องแกะเนื้อออกสีส้มแป๊ะแล้วก็ คุณทานอร่อยมากๆครับรับรองว่าอร่อยเพ
ดูเม็ด
ราะมันแก่เต็มที่แล้วก็เนื้อเป็นก้อนเลยครับ
ดูเม็ด เม็ดลีบ
เม็ดลีบเม็ดตายทั้งนั้นเลย
ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะกิน อยากได้เนื้อเยอะเหมือนหมอนเม็ดลีบเนื้อเข้มๆอีลีบครับทำมืออย่างงี้เขากำลังฮิต อีลีบหมอนทองอะคลาสสิกอร่อยคืออร่อย นะครับแต่ลูกนี้อีลีบโคตรอร่อยเลย ลุงหมูบอกเบอร์นิดนึงครับผม
ครับสนใจมาให้มาสั่งซื้อ หรือจะสั่งจองสายพันธุ์ได้ โทษนะครับ ที่ลุงหมูตุ้ยพันธุ์ไม้ครับตามเบอร์ที่จะลุงหมูที่จะบอกต่อไปนี้นะครับ เบอร์แรก 0817614575 นะครับ เบอร์ที่2นะครับ 0817612401 ครับ ส่วนเบอร์ที่3 0899392635 สนใจสั่งซื้อได้นะครับทั้งหมอนทองทั้งอีลีบที่รีวิววันนี้นะ คุณไปปลูกคุณเอาไปปลูกไว้ทานหรือจะปลูกทำการค้าได้เลยครับคุณหมูยกนิ้วให้ว่า อร่อยมากครับ
ใครสนใจสั่งต้นพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นหมอนทองหรืออีลีบนะครับผมปักหมุดไว้ให้แล้วที่ LINE ร้าน @kingpandurian แอดมินผมอยู่แล้วผมบอกทุกท่านในค่ำคืนนี้นะ โปร7เดือน7คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายตอนนี้ผมให้ดูเลย สองทุ่ม 52 นาทีแล้วถ้าคุณดูไลฟ์แล้วคุณพลาด วันนี้ คุณพลาดวันนี้โปรโมชั่นส่งฟรีนะครับกับต้นพันธุ์ทุเรียนที่เรียกว่า ซื้อต้นคู่นะซื้อ2ต้นซื้อ4ต้นซื้อ6ต้นนะครับคุณไม่ต้องเสียค่าส่งแม้แต่บาทเดียวจ่ายแต่ค่าต้นทุนเลยที่ผมบอกนะครับเข้าวันที่8เมื่อไหร่อดเมื่อนั้นนะครับ ถ้าใครอยากสั่งอีลีบอยากสั่งหมอนทองหรือพันธุ์อื่นๆนี่คือโปรโมชั่นครับ อดจริงๆนะผมบอกได้เลยโปรโมชั่นนะครับ เล่าลุงหมูประตูพันไม้ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้ลุงหมูขอสโลแกนนิดนึงครับ
ขอโทษนะครับที่ทำให้คุณรวย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ